สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมินบอกเคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะน้อง
พ่อใหญ่
หืม
คุ้ยเขาตะกาบ่คือฝ่าวแทะ
เอาแบบข้าวกระชับ
บ่
เอฟ ซี แฟนคลับทักเข้ามาหลายว่าพ่อใหญ่เป็นหยังคือเว้าวกไปวนมาเว้าบ่กระชับเว้าเยินเว้าเยอะดึงเอาเวลาบ่แม่นครับพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่ผาน
<laughs> ดึงเอาเวลา
ส่วนใหญ่แล้วสิเฮ็ดคลิปให้มันได้จักแปดนาทีแต่ว่าคลิปนี้เอาใจพี่น้องแล้วกันบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องหลังจากที่ว่ารายการหมอลำไอดอลทางช่องเวิร์กพอยต์
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีการอัดรายการแล้ว
ค่ะ
หลายๆคนก็เลยมีการที่เห็นว่าทางบอสโจเพิ่นได้ปล่อยคลิปออกมา
ค่ะ
มีการพูดคุยเว้าหยอกเว้าเอินกันกับ
ค่ะ
สามคณะหมอลำดังบ่ว่าสิเป็นปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ใจเกินร้อยแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการพูดคุยหยอกล้อกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่ามีประโยคนึงที่ว่ากันว่าทำเอาบอสโจนี่นาถอดสีพี่น้อง
อ๋อประโยคใดพ่อใหญ่
เมื่อจู่ๆพอดาบสอกับพงขึ้นมา
โพ่งว่า
อันโจ อย่าวางสั่นมันสีแล้ว ขอซะ
ขอหยัง
ขออย่าง ขออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาอยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์สิให้ใส่นามสกุลพรปฐมเลย
อืม ป๊า
ว่าจังสัน
ดวางสิเลย
บอสโจยังบอปันใด
อืม
มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาพี่น้องทำเอาหลายๆคนนี่สะดุ้งไปตามๆกัน
อืม วางใดพ่อใหญ่เสียงผู้ใด
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
พ่อสิให้หนูไปบอ
วาง พ่อให้ลาไปบ่ติอ่าพ่อให้ลาไปบ่
เออ บอสโจ
บ่จุ วางใดล่ะพ่อใหญ่
จากหน้าดำๆ
<laughs>
ซีดทันทีพี่น้องออกสีเหลืองอ้อยต้อย
อืม
หันมา
วางใด
เฮ้ย
อย่าว่าเถาะ
อย่าว่าทอ
<laughs>
พี่น้องเป็นภาพที่น่ารักมาก
ค่ะ
แล้วยังบ่พอ
จังใด
พอดาบสอ สมกับเป็นผู้บริหารวงปฐมบันเทิงศิลป์อีหลีสายตากว้างไกลผู้ใดมีกระแสผู้ใดกระแสดีขอเบิด
ค่ะ อืม ขอหมด
หันไปหาหมอลำอ้ายน้องหมอลำน้องเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
พอเอะพักดีพ้นลำพี่น้อง
ค่ะ
หันไปว่าจังไดหูบ่
วางใดพ่อใหญ่
เต้าหยองก็อยากได้อยู่เด้อให้แน่เปียง พอเอว่าเฮ้อ เอาเต้าหยองเลยตีเออ
คือว่าพอดาบสอนนี่เลือกแต่รุ่นท็อปเลยวันเถาะ <laughs> เลือก
คือเอาแต่ตาโตท็อปขึ้นรถนี่ก็คือแบบ
ตัวท็อปเลย
ท็อปซื่อๆพอพ่อแต่ง วี ไอ พี มาพร้อม
วี ไอ พี พร้อม
เออพ่อดาบสอว่าเออพ่อเอวางไดบ่
วางใด
เต้าหยองเลยตีว่าซั่นว่าแล้วสิเอาผู้ใดมาเปลี่ยน
อืม อืม
เอาพ่อดาบสอเว้าขึ้น
อืม
แม่นๆคือกันเว้ย
จังใด
เลือกเอาที่ละสิเอาผู้ใด
อืม
พ่อเอว่า สิเปลี่ยนจากคนจังสิได้ซ้ำเต้าหยองล่ะ แต่ว่าก็สิให้อยู่
ค่ะโอ้สิให้อยู่บ่
แม่น
ผู้ใดสิไป
ศิลปินระเบียบวาทศิลป์ พ่อเอบอกว่าเลือกเอาเลยมีอยู่สี่ห้าคนเอาบ่
โอ้ ท็อปนารากร
บ่แม่น
ผู้ใด
หมู่กินเหล้าอยู่หลังเวทีงวดก่อนเที่ยกันมาเท่าไหร่แล้ว
โอ้ เรียกกันพันแล้ว
เออ
บ่ทันได้จบอยู่
พอดาบสอกับหูจะควบตัวละบะไดเนาะ
จังใด
โอ้ยอยู่วงก็มีหลายละละเอาไปหันละพะนะ
เอาสรุปก็คือตอนนี้เพิ่นเริ่มแจกบทแจกกลอนแล้วสำหรับหมอลำแต่แต่ละคณะเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืม อืมแต่ว่าบอกพี่น้องไปก่อนอย่าดราม่าอันนี้เป็นหมอลำอ้ายน้อง
ค่ะ ค่ะ เพิ่นเว้านัวหัวมวนกัน
เพิ่นเว้าหยอกเอินกันซื่อๆดอกเออนั่นล่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บัดที่นี่ก็เลยมีการเว้ากันระหว่างบอสโจกับพ่อเอะภักดีพลลำโดยว่ากันว่าให้พยานกิตติมศักดิ์
ค่ะ ค่ะ ผู้ใด
พ่อดาบสอเป็นพยาน
เป็นพยาน
เกี่ยวกับกรณีที่ว่ามีศิลปินลงจากสาวน้อยไปขึ้นระเบียบนั่นก็คือโบวัชระ
อ๋อ ค่ะ
ที่ว่ากันว่าเป็นข่าวฮือฮาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นจังใด
ว่าจั่งใดพ่อใหญ่
นี่หัวใจของผู้บริหารหัวใจของผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นพอห่วงใยลูก
ค่ะ
ได้ฝากฝังพอเอ
อืม
ไอเอ
ค่ะ
บอโจเอิญไอเนาะไอเอเจ้าอ่านผมฝากในเด้อโบวัชระ
ค่ะ อืมค่ะ
เออเด็กน้อยผู้นี้นิสัยดีแห้ง
ค่ะ
เออถ้าผมว่าดีนี่เสียโลด
อืม
อืมว่าสุดยอดเป็นคนหูจักคว่ำ
ค่ะ
งานอ่ากับวงนี่คือว่าบ่เคยขาดล่ามาสายว่าจังซั่นจ้ะเต็มที่กับวงตลอดสร้างงานหยังไป
ค่ะ ค่ะ
ได้เบิดบ่มีอิดออดบ่มีว่าโอ้ยผมเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้เบิด
พ่อเอก ค่ะ แม่น
เออแล้วพอเอะ
ค่ะ
ก็เลยเว้าเปิดความในใจว่าเป็นหยังถึงกล้ารับโบวัชระ
เป็นหยังพ่อใหญ่
ก็เพราะว่าเห็นโจเว้าแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
พอก็เลยอยากได้
อื
เออ
ม
ก็เลยได้มีการทักไปหาโบวัชระ
ค่ะ
สองรอบแรก
ค่ะ
น้องก็ให้คำตอบบ่ได้
ค่ะ
สิมาบ่พอก็ว่ามาอยู่กับพ่อบ่บ่อยากมาเรียนศาสตร์เรียนศิลป์ทางทำนองขอนแก่นแน่บ่
อืม ค่ะ
บ่อยากว่าเออแน่บ่
อืม
อืมเออ
อืม
เออนี่เป็นทำนองขอนแก่นเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เออภาวะสักกลมจริงทุกสิ่งบ่มีเหมือนคำตักเตือนของเมที่เป็นบ่มีทางลม
อืม จั่งซั้นติ
นี่
พ่อใหญ่
แม่นนี่คือทำนองขอนแก่น
ค่ะ
หลังจากที่ว่ากันว่าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ค่ะ
ท่วงทำนองล่ำเพิ่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ำเพิ่นเต้ยเสดิร์ดล่ำเพิ่นเงินล้านมาถึงสี่หาฤดูกาลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บ่อยากมาเปลี่ยนเป็นขอนแก่นแน่บ่สันเด
อืม อืม
เพิ่นก็เลยว่า
พระเอกโบ้ก็จั่งได้ไป
อืม
ค่ะ
เที่ยวสามเพิ่นตัวโทรไป
อา
สิมาอีหลีบ่ล่ะสิได้มาให้พอบ่เพิ่นสิแจกก่อนล่ำกันแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยได้อ่าบอกก็พอแล้วว่าเดี๋ยวผมปรึกษาพ่อแม่กันเด้อครับก็เลยได้ให้คำตอบนั่นแหละก็เลยได้เห็นภาพืที่ว่าน้องถือกระเซ้ากับพวงมาลัยไปไหว้พ่อเอะภักดีพลล่ำนี่ละ
อ ม ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างก็ถือว่าเคลียร์
อืม
ขนาดผู้บริหารวงเพิ่นก็ยังอำนวยอวยพรเนาะก็อยากฝากฝัง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับว่าให้มีตั้งแต่ส่งกำลังใจให้กันซา
ค่ะ
อ่าอยู่ใสก็เป็นลูกเป็นเต้าคือเก่านั่นละสำหรับผู้ที่เข้าใจเนาะพี่น้องแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับผู้ที่บ่เข้าใจก็เบิดปัญญาพญาผานสิอธิบายบางคนมันก็ห้ามเพิ่นบ่ได้เพิ่นได้ลงตัดสินใจแล้วว่าเออเออบ่มักแล้วเอ้าก็แล้วไปแต่เพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าอยากให้เห็นถึงความตั้งใจละกะความเป็นไปวัฏจักรของหมอลำมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีขึ้นมีลงหมอลำก็บ่ต่างกันกับกับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
จั่งใดพ่อใหญ่
อ้าว มันมีขึ้นมีลง
อ๋อ มันมีขึ้นมีลงอ๋อ
เออแต่ว่า
ค่ะ
น้ำอยู่แม่น้ำเจ้าพระยานี่ มันอันได้รับอิทธิพลจากดวงจันทร์แน่เอ
อืม
อ
ค่ะ
ก็ว่าจังซั่นแต่ว่าหมอลำนี่ อิทธิพลส่วนใหญ่แล้วก็คือนี่แหละอยากหาประสบการณ์บ่จังซี่นะอยากเรียนหลายๆทำนองทำนอง
ค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติพ่อใหญ่เพราะว่าก่อนหน้านี้พระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์เนาะเพิ่นก็เคยอยู่กับระเบียบวาทศิลป์
แม่น อืม ตีน้อย
ลงจากระเบียบวาทศิลป์ก็มาขึ้นกับสาวน้อย อ่ะ
ตี
โบวัชระอยู่กับสาวน้อย
สาวน้อย
ลงจากสาวน้อยไปขึ้นกับระเบียบ
กาแฟแฟ่
ค่ะ
เออนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับผู้ใดที่มีความสามารถเยาวชนคนรุ่นใหม่
ค่ะ
อยากสิเดินตามฝันไปเป็นศิลปิน
ค่ะ
อ่าบ่ว่าสิเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำจังซี่ล่ะมีรายการเพิ่นเปิดอ้าแขนรับให้เยาวชนเหล่านี้ไปแสดงความสามารถไปหาประสบการณ์
ค่ะ
ว่ากันว่าดีบ่ดี การไปขึ้นเวทีไปประกวดในครั้งนี้ อาจจะได้ทำงานเลยทันที
อืม
อืม
ค่ะ
รายการหมอลำไอดอลพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นยังเปิดรับอยู่ เปิดรับคนที่ต้องการอ่าไปเดินตามฝัน ผู้ใดมีความสามารถได้การร้องการล่ำไปสมัครได้เนาะพี่น้องเนาะทางช่องเวิร์กพอยต์พุ่นละซึ่งว่ากันว่าสี
ค่ะ
on air วันที่
อ่า วันที่ สิบหก กันยาพี่น้อง เวลาสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
อืม
ทางช่อง เวิร์กพอยต์ ยี่สิบสาม เนาะ
ก่อนรางวัลที่หนึ่งสิออกห้านาทีเท่านั้นพี่น้องว่ากันว่าจะตัดมือวันที่สิบหกนี่
ค่ะ
หลายๆคนจักสิลุ้นนำหยัง
ค่ะ
แล้วฝากพี่น้องไว้นำมืออื่นนี่
จังใดพ่อใหญ่
แต่เศร้า
ค่ะ
บอสโจสิไปจับลูกปิงปอง
เป็นหยังพ่อใหญ่ อ๋อ ไปล้วงไหอีกแล้วแม่นบ่
ไปล่วงไห้
วัดหัวลำโพงพี่น้อง รอติดตามสำหรับ
แมน
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเอฟซี
อืม
แฟนคลับบอสโจ ก่อนงวดที่แล้วเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ เต็มเต็มอาญะ
อาญะ งวดฟากกันไป
ค่ะ
อาญะ
<laughs>
งวดนี้ หวังว่าต้องอาญะ
ค่ะ
อย่าใส่ให้คอยได้เป็นแต่แต่เสาเชียงหัวกับเสาไฟฟ้าหลาย
ค่ะ
เพิ่นหลายๆคนว่าพยังเจ้าว่าถือเจ้ากับเสาสื่อว่า
<laughs>
เขาว่ากันว่าบ่ถือแต่เสาเชียงหัวว่าซั่นแหมก็เลยอยากอายคนบัดนี้
ค่ะ อืม
เออแม่นบ่ล่ะแล้วพี่น้องฝากพี่น้องไว้เลยติดตามช่องมังกรอีสานไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะหยังฮู้บ่
ค่ะ จั่งใด
ป้ายทะเบียนรถป้ายแดงอุ๋งอิงมามือใดอัปเดตกันมือนั้น
อืม
ให้พี่น้องได้ฮู้กันแบบรั่วๆหลายๆคนเฝ้าติดตามเลขกุญแจกันนาลินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าจังสันพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้อ่าก็ถือว่าได้เลิกได้ย่ามแล้วพี่น้องอ่าค่ำแล้ว
คำแล้ว
จากพี่น้องไปแต่เพียงสำนีไปหุงหาอาหารกินข้าวกินปลาตั้งแต่นกก็ยังเมียนอนหั่นนอนหั่งเนาะเออ
ค่ะ อืม
พ่อบ้านแม่บ้านเฮากะอย่าเสไปทะเลทลายใสอืมหมูขัดสิขาขาดขาหยังกะแล้วถ้าเพิ่นดอกบางหันเนาะ
อืม
เออขันบ่ดวนอีหลีเอ้ากลับบ้านกลับซองไปเฮ็ดได้อยู่ได้กินหนึ่งข้าวให้ผัวกินแน่หมูแม่ยาไม่ยิ่งก็ได้อย่าใส่โลกมันวิบัติไปกว่านี้หลายไอ้ต้องมาใส่หนึ่งเขาก็จะจ้อยตายไปนั่นล่ะเอ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเด้อ